สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Vlog Week ใน EP ที่ 15 แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็พักเที่ยงนะคะ เป็นวันจันทร์แล้วเราก็มากินข้าวนะคะเสร็จแล้วเราก็ไปตรวจแบบกันต่อเลย
โซนพวก เป็นศูนย์อาหารนะคะเป็นพื้นที่นั่งรับประทานอาหารอะไรอย่างเงี้ย ส่วนโซนด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอีกฝั่งหนึ่งเลย ซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกับด้านหน้า มันจะเป็นโซนของพวก ห้อง service ต่างๆค่ะ แล้วก็เป็นทางที่จะขึ้นไปชั้นบนเพื่อที่จะไปพวกสำนักงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นลาน
ตอนนี้เราก็ present แบบร่างให้อาจารย์ดูอยู่นะคะ แล้วก็พอเรียนเสร็จนะคะ เราก็กลับบ้านมาดูอนิเมะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ถักไหมพรมต่อนะคะ เป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่ง ส่วนวันนี้นะคะ เราก็มีธุระแต่เช้าเลยรถติดมากนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ MRT ลาดพร้าวนะคะ แล้วก็ตอนนี้เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกับแตงโม แล้วก็ตอนนี้กลับมาที่ห้องเพื่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกินอะไรกัน แต่ว่าเพื่อนอาบน้ำอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคือเจบอสนะคะ เป็นพ่อของเจ้าอูนิน้อยหรือว่า เจ้าหางหนอนนั่นเองนะคะ สำหรับวันพุธนี้นะคะ ก็ยกคลาสแล้วก็อยู่บ้าน ส่วนวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้เนี่ยก็เป็นวันหยุดอีกนะคะ เราก็เลยมาถักไหมพรมต่อ อันนี้เป็นกระเป๋านะคะที่ใหญ่กว่าใบก่อนหน้านี้เป็นไซส์ M นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ พอดีมีน้องมาให้ติวให้นะคะ เราก็เป็นติวเตอร์นะคะ ติวให้น้องด้วยนะคะ ตอนนี้ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นวันหยุดราชการด้วย แล้วก็เราไม่มีเรียนนะคะ ก็อยู่บ้านทั้งวัน แล้วก็สอนน้องนะคะ เพราะว่าน้องอยู่ม.6 แล้ว แล้วน้องก็จะไปสอบเข้าอินทีเรียนะคะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วล่ะ แล้วเราก็เลยมาดู case study นะคะ เผื่อว่าจะเอาไปสอนน้องต่อ แล้วก็มีการบ้านให้น้องไปหาแบบ case study ในเว็บ Art Daily แบบ บ้านหลังที่ตัวเองชอบนะคะ เป็น หมวดหมู่ของการตกแต่งภายในอะไรอย่างนี้ เพราะว่าน้องจะเรียนภายในเนาะ ตอนนี้เราก็เลยมาดูอยู่นะคะ หลังนี้น่าจะโอเค แล้วก็อาจจะเอาหลังนี้ไปใช้สอนน้องต่ออีกนิดหน่อยนะคะ ส่วนช่วงเวลาในการสอนพรุ่งนี้เราก็ยังสอนอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็คืออาทิตย์นี้สอน พุธพฤหัสศุกร์นะคะ สอนตั้งแต่แบบ ช่วงบ่ายๆถึงประมาณ 5-6 โมงเลย สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะไม่ได้ถ่ายกันวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเราถ่ายกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์อยู่แล้วเนาะ แต่ว่า VLOG นี้ก็ขอเป็นกรณีพิเศษนะคะ เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยเราไม่สบาย แล้วก็ถ่ายไม่ไหวนะคะ ก็เลยมา เล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คือเราอะ เป็นไข้ตั้งแต่ประมาณวันพุธและ แต่ว่าเป็นตอน กลางคืนนะคะ หลังอาบน้ำเสร็จคือเราอาบน้ำเสร็จประมาณ5ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้แล้วไข้ก็ขึ้น แต่ว่าวันพฤหัสเนี่ยเราก็ตื่นมาแล้วก็ปกติก็คือสามารถสอนน้องได้ แต่ว่าพอวันพฤหัสเนี่ยเราอาบน้ำเร็วขึ้น เราอาบน้ำ3ทุ่มประมาณนี้ พออาบน้ำเสร็จมันก็เริ่มมีไข้ขึ้นอีกนะคะ แต่เราก็ยังฝืนทำงานต่อจนถึงประมาณเที่ยงคืนนะคะ แล้วทีนี้พอไปนอนเนี่ยมันก็คือเริ่มไข้ขึ้นตั้งแต่ตอนดึกๆนะคะ ตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยนอนไม่ค่อยหลับเลย แล้วพอตื่นเช้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่าปวดหัวหนักมาก จนเรากินยาแล้วไข้มันก็ลดลงนะคะ แล้วก็ พอที่จะสอนน้องได้ พอตอนที่น้องมาเรียนประมาณเที่ยงหรือบ่ายเนี่ย เราก็ยังสอนน้องไหวอยู่ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายอะไรไว้นะคะ แล้วก็นั่นแหละ หลังจากนั้นก็คือเป็นไข้ มาตลอดนะคะ แล้วก็กินยา คือเราต้องกินพาราแบบทุก 4-6 ชั่วโมงอะ พอมันหมดฤทธิ์ไข้ก็ขึ้น พอมันหมดฤทธิ์ไข้ก็ขึ้น ก็คือต้องกินยาพาราคุมไว้ตลอดเลยนะคะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังมาอัปเดตให้ฟังนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เมื่อกี้นี้เราก็มีแบบว่าทำแบบร่าง thesis นะคะ ซึ่งเป็น thesis เดียว แล้วเราก็จะส่งในวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะส่งแล้ว แล้วก็ตอนนี้ทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยมาดูซีรีส์ Golden Spoon ต่อ เพราะว่า 2 EP ล่าสุดเนี่ยเรายังไม่ได้ดู คือตอนนี้ติดซีรีส์เรื่องนี้มากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ใน vlog หน้านะจ๊ะ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้